สวัสดีครับทุกคนพวกผมดำ ในรายการ no content <laughs> หรือเปล่า กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วกูเริ่มไม่แน่ใจตัวเองไม่ no content หรือเปล่าหรือเปล่าไม่มีคอนเทนต์ไม่มีสาระไม่มีเหี้ยอะไรเลยนี่คือสโลแกนช่องเราสโลแกนรายการเราไม่มีคอนเทนต์เชื่อสักนิดนึงเชื่อนี่อุตส่าห์ตั้งโพลไว้เนี่ยว่าสักนิดนึงเชื่อเหอะว่ามันไม่มีคอนเทนต์ ไลฟ์จะดับอีกเปล่าครับไม่ดับน้องไม่ดับไม่ดับไม่ดับตะกี้ก่อนหน้านี้แม่งเตะปลั๊กไฟเหี้ย เอาจริงป่ะก่อนหน้านี้ไลฟ์ก่อนหน้านี้ไอ้ไลฟ์อะไรนะจะอันดับวันเกิดเตะปลั๊กไฟสองรอบคือตีนกูมันอยู่ไม่นิ่งเว้ยมึงเก็ตนะตีนเนี้ยนะ มันอยู่ไม่นิ่งไอ้เหี้ยคือเวลาที่มันจะ <laughs> ไอ้สัสกูกำลังกูบ้าเอ้ยนี่กูโชว์ขาอ่อนกับช้างน้อยกันเหรอโอ้ตายแล้วโอ้บ้าเอ้ย อีกแล้วสินะที่ฉันโชว์ช้างอีกแล้วสินะไอโชว์ช้างอีกแล้วสินะ บ้าเอ้ยบ้าจริงทำไมอะนะทำไมฉันโชว์ช้างอีกแล้วเนี่ยเพิ่งเคยเข้าไลน์มาครั้งแรกครับ ไลฟ์น้องไลฟ์ไลฟ์พ่อขอโทษนะไลฟ์น้องไลฟ์ LIVE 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 not line มึงจะไลน์หาใคร ไลน์กูแม่งยิ่งไม่เด้งอยู่ด้วยกูบอกให้ไลน์กูนี่เต็มแม็กเลยเหี้ยไม่มีเหี้ยเลยไม่มีใครติดต่อหากูเลยยกเว้นเว็บพนันไอ้เหี้ย ไอ้ดำโชว์ช้าง <laughs> กูจะนั่งเฉยๆละกูจะนั่งเฉยๆละกูจะนั่งเฉยๆละกูจะไม่คิดคอนเทนต์ นั่งเฉยๆแล้วนั่งเฉยๆจริงๆ จริงๆนั่งเฉยๆไอสัตว์ไม่ไหวว่ะเหี้ยกูมีคำถามคาใจพวกมึงละกูเคยคิดนะว่ากูอ่ะอยากจะทำคอนเทนต์ประมาณว่ากูอยากรู้ปัญหาพวกมึงปัญหาแปลกๆเลยปัญหาอะไรก็ตามแปลกๆเลยกูคิดว่าบนโลกใบนี้มันจะมีคนมีปัญหาเรื่องแปลกๆเยอะมากเช่นกูคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลิงขโมยข้าวมันไก่หรือ
Meanwhile.
หนูในห้องครัวที่มันวิ่งไล่กูมันแดกผงชูรสมาเรื่องนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมีทีมงานกูได้ฟังเพราะว่ามีหนูตัวหนึ่งแม่งอยู่ในครัวกูแม่งตัวใหญ่เท่าตีนกูเลยเฮียแม่งตัวใหญ่เท่าตีนกูเลยแล้วหนูตัวเนี้ยกูจะตั้งชื่อว่ารัฐทุยบักรัฐทุยอีสานเพราะแม่งชอบแดกผงชูรสทุกที่มันจะไม่แดกเฮียอะไรเลยนอกจากผงชูรสแดกน้ำมันไม่แดกแดกนั่นแดกนี่ไม่แดกมันแดกผงชูรส อย่างเดียวแล้วทีนี้หลังจากที่มันแดกมันเหมือนแดกโคเคนอ่ะแบบแดกแล้วก็ แดกแล้วเหมือนเสพอ่ะไอ้เหี้ยมีวันหนึ่งไม่เจอแม่งแดกผงชูรสไอ้เหี้ยมือสองมือโกยผงชูรสเข้าปากแดกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยสัสแล้วแม่งแบบกินเสร็จแม่งมองหน้ากูอย่างเงี้ย แล้วแม่งวิ่งใส่กูไอ้เหี้ย What แม่งแล้วแม่งโคตรน่ากลัวเลยเฮียแล้ววิ่งใส่กูมันแล้วนี่กูไปอ่านมาเว้ยว่าผงชูรสทำให้พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมันคึกอ๋อ ไอสัตว์หนูในห้องครัวกูนี่แม่งชอบแดกผงชูรสเพราะมันคึกไอสัตว์ผงชูรสของโลตัสกูไม่เคยอยู่เลยไอ้เหี้ยน่ากลัวสัสๆกูบอกเลยอย่าไปหาให้หนูแดกผงชูรสไม่งั้นแม่งจะคึกแม่งเหมือนหนูมีกล้ามเหี้ยวิ่งไล่มึงกับ อย่างเงี้ยแม่งเหมือนหมาบ้าเลยสัตว์ โคตรน่ากลัวไอ้เหี้ยน่ะไอ้เหี้ยกูว่าไม่มีคอนเทนต์อ๋อ คอนเทนต์อีกแล้ว ไม่ คอนเทนต์ ไม่ อะไรเนี่ยอะไร กู โอ้แม่ง คอนเทนต์อีกแล้ว โอ้ปิดโพแล้วเหี้ยแม่งไม่มีใครเชื่อถือกูแล้วเหี้ยลูกค้าก็ไม่เชื่อถือกูก็ไม่เชื่อถือตัวเองเหมือนกันเหี้ยแม่งคอนเทนต์อีกแล้วขอโทษทีถ้าใครหูแตกก็ขอโทษด้วย แต่มันไม่ผิดกูผิดที่ไมค์ขอโทษด้วย แม่ง แดกขนมดีกว่ามีใครแดกไหมตะลิงปิง รู้จักใครรู้จักตะลิงปิงปะ ตะลิงปิงเคยกินปะแม่กูบอกว่ามันเปรี้ยว แต่ดูหน้ามันไม่น่าเปรี้ยวอะดูหน้ามันแบบมะละกอจิ๋วอะเก็ตว่ามันเหมือนมะละกอจิ๋วเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เขาบอกว่ากินกับเนี้ยอร่อย กูเลยลองชิมดู ลองชิมในไลฟ์นี่แหละ ดูหน้ามันไม่น่าเปรี้ยวอะ โอ้ คอนเทนต์อีกแล้ว โอ้ my god ระเบิดตะกาบ
พี่ซักกางเกงช้างบ้างหรือยัง
ซักแล้วเดี๋ยวพวกกูไปซักเนี่ยเห็นไหม
อ่า <laughs> ฮะ ฮะเดี๋ยวนะ
ประเด็นนั่นคือกูยังงงว่า ตะลีปิงอ่ะแม่งเปรี้ยวขนาดนั้นเหรอวะแม่ง เอ้ยวะกูอยากรู้ว่าน้ำตะลิงมันสามารถทำน้ำตะลิงปิงได้เหรอวะ กลิ่นก็ไม่เปรี้ยวนะ แต่เหมือนเปรี้ยววะกลิ่นมันเหมือน
ขันสดเลย
ไม่กลิ่นมันเหมือนกับไอ้มันรูปร่างเหมือนมะละกอเว้ยคือตะลิงปิงเนี่ยมันเหมือนมะละกอ ไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง ดี กูไม่ชอบของเปรี้ยว
พี่เป็นเพศอะไรครับ เพศชาย หรือเพศมังกรดำสีขาวครับ
เป็นเพศช้างครับน้องไม่ใช่เพศชายเขาเรียกเพศช้าง
ปัญหาผมคือพวกโฆษณาเว็บพนันเด้งบ่อย กับโกหกเพื่อนหน้าด้านๆว่าโอเคทั้งที่ไม่โอเค
เข้าใจมันไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้นหรอกเอ้ยพนันไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้นบล็อกก็จบแต่มันจะมาเรื่อยๆเหมือนดอกเห็ดเยอะชิบหายเลยส่วนโกหกเพื่อนเนี่ยเรื่องปกติกูว่าโกหกเหมือนกันว่ากูไม่ได้ชอบแม่มันแต่กูชอบแม่มันเนี่ยกูชอบแม่มันมากกูชอบแม่มันสุดๆไปเลยกูชอบผู้หญิงสูงวัย กูชอบแม่30ยังแจ๋ว จอดี้เอ้ยไม่ใช่อันนั้นจอดี้อันนี้จอดำ <laughs> ไอสัตว์โดนพ่อเขายิงจอดำเลย โดนยิงปุ๊บ สภาพแม่งนอนร้อนแน่ร้องแน่ ไม่ได้ร้องด้วยนอนรุ่นเจ๊ ไอ้สัสรสนิยมกูนี่กูบอกเลยรสนิยมกูนี่สุดยอดนะแบบพรีเมียมเขาเรียกรสนิยมสูงสูงรสนิยมสูงสูงคนที่แบบชอบ ของใหญ่ของโตอย่างเงี้ยโอ้ยิ่งอาเจเล่นกล้ามเนี่ยยิ่งดีเลย ซินเซียสเมซี่ไอเชี่ยกูอยากรู้ว่าแต่ละคนไม่มีปัญหาอะไรบ้างเป็นปัญหาแปลกๆอ่ะกูอยากอ่าน get ปะกูอยากอ่านมากๆเลยเอางี้ กูจะเปิด Discord ให้ทุกคนส่งปัญหาแปลกๆส่งมาในหลังไมค์กูโอเคไหมส่งมาหลังไมค์หากูเลยส่งไงก็ได้เดี๋ยวกูอ่านเลยพิมพ์มายาวๆเดี๋ยวพิมพ์หลังไมค์ใส่กูเลยกูจะนั่งอ่านมาประจานพวกมึงนี่แหละมีคนพิมพ์มาแล้วว่า content มีคนพิมพ์ content มาแล้วว่าเขาบอกว่า แอบดูเพื่อนมันแปลกไหมพี่ ไอ้เชี่ยมึงเกย์จังวะไอ้สัตว์ซอสกูถามเลยแอบดู มันแปลกไหมมันถามเนี่ยไอ้เหี้ยคนดูมันถามกูเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้น้องอะไรสักอย่างไม่เขียนไอ้เหี้ยมันแอบดู
ใครใครใครถาม
แปลกไหมไอ้สัตว์มึงลองเดินไปดิเฮ้ยมึงถอดกางเกงกูขอดูหน่อยดิมีเปล่าไอ้สัตว์ไม่ต้องแอบแล้วแม่งแอบดูเงี้ย ไอ้สัตว์มึงแอบอย่างเดียวแอบดูอย่างเดียวเปล่าใช่เหรอโอ้นี่จะเล่นเพื่อนแล้วนะดูทรง ผมเองอ่ะพี่แอบดูพี่อ่ะโอ๊ยตายแล้วไม่ต้องแอบดูพี่โชว์ให้ดู ไอโชว์ช้างไอ้น้อง
เบรอ
<laughs> ไอโชว์ช้าง โอ้ยสัตว์ถ้ามึงให้ดูก็แปลกอะไอ้เหี้ยถ้ามึงให้ดูก็แปลกอะเอาจริงไหมคนที่บอกว่าอะไรนะชอบแปลกไหมแอบดูเพื่อนโอ้โหไอสัตว์ถามคำถามนี้กูไม่จะตอบไงกูไปไม่เป็นเลยไอสัตว์
แต่เอาจริงๆนะผมว่าบางทีมันก็ไม่แปลกนะเพราะว่า
มันไป
ผมไม่เอาจริงๆพี่รู้จักผมรู้จักเพื่อนบางคนอ่ะมันส่ง ให้ดูกันอ่ะ ผมก็ไม่รู้มัน ทำไมเหมือนกันแต่มันส่งให้ดูกันอ่ะ
Bro what the fuck
แต่เกมแต่ถ้าแบบจะให้เกมพลิกเล็กน้อยก็แค่แบบ ปกติมันจะส่งแบบแรกใช่ไหมเนี้ยปกติแต่เกมมันจะพลิกก็ตรงที่ว่าคนนึงส่งอีกคนนึงส่งข้างหลังแหวกออกมา ให้ดู
ไอ้ยาย
<laughs> ไม่รู้ว่า
ไอ้ซอนไอ้เหี้ยหยุด หยุด
มันมีจริง
หยุดหุบปากมึงไม่อยากฟังอะไรจากมึงแล้วซอสกูไม่อยากฟังเหี้ยอะไรจากมึงแล้วหุบปากกลับไปปิดไมค์เหมือนเดิมเลยไอ้สัตว์พี่ครับน้องชายกับน้องสาวผมไปนอนด้วยกันแต่ไม่ชวนผม โอ้ย what คือมึงน้อยใจใช่ไหมที่แบบไม่นอนไม่เรียกกูเลยอ่ะแล้วกูควรตกใจอะไรก่อนดีวะ
เขาไม่ชวนคุณคุณก็แค่เดินเข้าไปนอนด้วยครับเนี่ยปิดคลิปแล้วก็จะปิด
นอนไม่นอนด้วย
YouTube ปิดคอมปิดโทรศัพท์แล้วก็ไปนอน ไม่ค่อยคนดูเยอะขนาดนี้แต่ถ้าแบบตอกหรือเกย์อะไรเงี้ย
คอนเทนต์ตอกทีมงานครบ 100 ครั้ง
โห donate มาดู donate แม่งดิเหี้ย content ตอกทีมงานครบ100 ครั้งไอ้ช้างเย็ด เหี้ย ไม่คิดจะละจะเลิกเลยไม่หยุดไม่หย่อนไอสัตว์ไม่เข้าใจเลยจริงๆตะโกนหาสรรหาแต่ตอบผมเลยเบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่าเพื่อให้ขี้ออก What the fuck ไอ้เหี้ย ได้อย่างคือพี่อยากได้ทวารทองคำไหม มันเหี้ยอะไรมึงเป็นอันนี้ไม่ได้แปลกแล้วอันนี้มึงจันไรใส่กูแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่จันไรใส่กูแล้วไอ้ช้างเย็ดไป
ฮะ ก็บอกเขาไปสิว่ากินผักเยอะๆอะไรเงี้ยอย่ากินแต่ขนมขบเคี้ยวอะไรจังฟู้ดอะเออผักบ้างจะได้ถ่ายสะดวกอะไรอย่างงี้
แดกผักก็เยอะ ช่างแม่งนะ